แม่
ทำไมแหกปากมาทำไม
แม่ อยากกินแบบเมนูไข่อะ ไข่ตุ๋นไข่อะไรเงี้ย
ได้เลยเดี๋ยวแม่จัด
เฮ้อ ไข่ตุ๋นเนี่ยแกต้องใส่กุ้ง ใส่ ปูอัด ได้เปล่า
ได้
โอเคนะ
โอเค ได้เลยเดี๋ยวแม่จัดให้หั่นหอม หั่นปูอัด ตอกไข่ น้ำเปล่า นมข้นจืด ซีอิ๊วขาว ผงนัว เสร็จแล้วก็ตี ตั้งน้ำ ระหว่างรอน้ำเดือดเรามาเทไข่ใส่ถ้วยกันเลย น้ำเดือดแล้วเอาไข่ลงได้เลย ปิดฝานึ่ง20 นาที ไข่แล้วสุกแล้วเปิดได้เลย ใส่กุ้ง นึ่งต่ออีก5 นาที เรียบร้อยได้เวลาแล้วเปิด แตนแตน ตักขึ้นเลย ใส่ปูอัด ต้นหอม
อ่ะ
แหกปากเรียกทำไมล่ะเสร็จแล้วเนี่ยมากินเลัยมากินเลย
เสร็จยังเสร็จย ง โอ้โห
ยังไม่ทันถึงเลยแหกปากเรียกแล้ว
อ่ะ ถ้วยแกไม่เบี้ยวหมดเลยเนี่ยแม่ ฮะ
<laughs> ก็ข้าไม่มีถ้วยข้าเอาถ้วยพลาสติกอ่ะ
โอ้โห
ก็ข้าถามเองแล้วเองบอกใช้ได้ไง
จริงๆ โคตรหอม มาฮะ นี่ นี่ อือหือ อือหือ วาย
ผ่านไหม
ผ่าน แต่ถ้วยไม่ผ่าน
ก็เอ็งไม่ซื้อมาล่ะ
หมด เบี้ยวหมด
โละโละไปจะได้ถ้วยใหม่สักที
หาให้ได้ สงสวยดิ
มันก็ไม่รู้อ่ะ มันไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวไปแบ่งไฟกินกัน
เออ ไปเลย